สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นมาฟังกับจีนัสในรายการข่าวสะเด็ดนะคะ วันนี้จีนัสจะพาท่านผู้ฟัง ทุกท่านเนี่ยมารับฟังข่าว สรุปข่าวเกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 กันนะคะ ก็มีคำถามอยู่ในใจ เหมือนกันค่ะว่าทำไมเราจะต้องมาติดตามข่าวโควิด -19 เนี่ยทุกวันเลย ก็เพราะว่า โควิด -19 เนี่ยมีผลกระทบกับชีวิตประจำวันของทุกคนไปแล้วนะคะ เราก็เลยต้องติดตามข่าวนี้ เพราะว่าข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ทั่วโลกเนี่ย เจอผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ยทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องของปากท้องของแต่ละคนนะคะ ซึ่งทำมาหากินทุกวันเนี่ยมันยากลำบากนะคะ เราก็มารับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับโควิด -19 ไว้เพื่อที่จะได้ป้องกันและ วางแผนชีวิตของเราต่อไปนะคะ มาดูข่าวแรกกันนะคะ วันนี้ 29 ตุลาคม 2563 ไทยพบผู้ป่วยโควิด -19 ใหม่ 4 รายมาจากต่างประเทศค่ะ ประธานฟีฟ่า อินฟานติโนติดโควิด -19 นะคะ ครม.เห็นชอบในหลักการตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยในการอนุญาตให้คนต่างด้าวบางจำพวกอยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษค่ะ เฉพาะกรณีเรือสำราญและเรือกีฬาเข้ามาในประเทศได้ โดยให้วีซ่า STV 90 วันนะคะ แต่มีกักตัว 14 วัน และต้องไม่มาจากต่างประเทศที่เสี่ยงค่ะ ข่าวถัดมาหัวข้อก็คือ แนะผู้ปกครองสังเกตอาการบุตรหลานอย่างใกล้ชิดนะคะ ระวังป่วยด้วยโรคติดเชื้อทางเดินหายใจจากเชื้อไวรัส RSV ค่ะ อาการก็จะมีอาการไอและหอบนะคะ ซึ่งคาดว่าจะรุนแรงกว่าโควิด -19 ด้วยซ้ำนะคะ ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากใน ขณะนี้นะคะ กรมอนามัยย้ำสถานประกอบการประเภทสถานที่ออกกำลังกาย โดยเฉพาะฟิตเนสนะคะ ปฏิบัติตามแนวทางป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด คือ 1. ต้องมีจุดคัดกรอง 2. ต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ 3. เพิ่มระยะห่างในการใช้อุปกรณ์ ล้างมือและเช็ดทำความสะอาดสม่ำเสมอนะคะ เนื่องจากว่า เมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยมี ผู้ป่วย ที่เป็นชาวฝรั่งเศสนะคะเป็นผู้หญิงอายุ 50 กว่าปีเนี่ยติดเชื้อโควิดในไทยนะคะซึ่งคาดว่ามาจาก ฟิตเนสที่กักตัวอยู่นะคะ ก็เลยต้อง กรมอนามัยก็เลยต้องย้ำ มาตรการอย่างเคร่งครัดนะคะ ข่าวต่อมานะคะก็คือรัสเซียขออนามัยโลกรับรองขั้นต้นวัคซีนสปุตนิก 5 นะคะ ก็คือ ทุกประเทศเนี่ยก็พยายามที่จะทดสอบทดลองหาวัคซีนหรือหาตัวยามาใช้ป้องกันโควิด -19 ให้ได้เร็วที่สุดนะคะ ข่าวถัดมาค่ะ ลอยกระทงนะคะวันลอยกระทงวันที่ 31 ตุลาคม 2563 นะคะกรมเจ้าท่า ตรวจเข้มโควิด -19 นะคะถ้าใครคิดจะไปลอยกระทงกันก็ต้องอย่างที่บอกนะคะ ต้องมีระยะห่างนะคะล้างมือทำความสะอาดมือนะคะแล้วก็ต้องป้องกันด้วยการใส่หน้ากาก นะคะจะได้ ไม่แพร่เชื้อ ถึงแม้ว่าจะเป็นไข้หวัดธรรมดาก็แล้วแต่นะคะ ข่าวถัดมาค่ะโควิด -19 ดับฝันโด ชวดดวลแมสซี่หลังผลตรวจยังเป็นบวกนะคะก็เลยกลับมาเตะฟุตบอลยังไม่ได้นะคะ ฝรั่งเศสอ่วมติดโควิด -19 วันเดียวทะลุ 30,000 คนเลยนะคะตอนนี้เนี่ยประกาศล็อกดาวน์ทั่วประเทศแล้วนะคะอย่างน้อยเนี่ย1เดือน นี่ก็ทำให้เศรษฐกิจ ของฝรั่งเศสเองแล้วก็ทั่วโลกเองเนี่ยก็ปั่นป่วนอีกเช่นกันนะคะ โดยเฉพาะ ราคาทองคำค่ะ <laughs> ต้องติดตามราคาทองคำกันให้ดีๆให้แบบว่าชิดๆเลยนะคะ เผื่อจะได้กำไรจากการ เก็งกำไรจากการซื้อขายทองคำกันบ้างในช่วงนี้ ข่าวถัดมาเป็นโควิด -19 ทำพิษ NBA ศูนย์รายได้ 1,500 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ NBA ที่ เกี่ยวกับ ทางด้านกีฬานะคะเขาก็สูญเสียรายได้ไปมากเลยทีเดียวค่ะ ข่าวสุดท้ายของวันนี้เกี่ยวกับโควิดนะคะ นายกเทศมนตรีนิวยอร์ก วอนอเมริกันทุกท่าน stay at home ก็คือพักอยู่กับบ้านนะคะในเทศกาลฮาโลวีนค่ะ เป็นวันเดียวกันวันที่ 31 ตุลาคม 2563 ตรงกับวันลอยกระทงของเรานะคะซึ่งก็คาดว่าจะมีผู้ที่ออกกันมา ทำกิจกรรมในวันที่ 31 ตุลาคมเนี่ยกันเยอะนะคะ ก็ต้อง กาดอย่าตกกันนะคะ วันนี้ JENUZ ขอฝากข่าวโควิด -19 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากอีกเรื่องนึงกดติดตาม subscribe ที่ YouTube นะคะ JENUZ YouTube แล้วก็ ที่แฟนเพจ ของ Facebook นะคะ ไปคลิกไลค์เป็นแฟนเพจให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันละกันค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้สำหรับการรับฟัง JENUZ News ค่ะ สวัสดีค่ะ